นะโม สัมมา พุทธานัง ปารมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย สถานีชาวศิวิไลซ์ มาพบกับท่านทั้งหลายในวันนี้ เป็นวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นะมาพร้อมกับ พายุ นะฝน เสียงครึ้มคร่ำมัน นะตอนค่ำ พอดีว่า ลมแรงนะ พัดเทียนดับไป เล่น นะลมพัด ทำให้ ท้องสั่น ไหวพัดแรง วันนี้ เป็นวัน ที่ ต่างประเทศ ต่างประเทศ เกิด สุริยุปราคา ตอนช่วงนี้นะประมาณ หกโมงกว่าๆไปทุ่มทุ่มครึ่งนี่ก็จะเต็มเป็นวงแหวน เกิดจันทุปราคา อ่าเป็นนะสุริยุปราคานะ สุริยุปราคา วันนี้ โอ้โหดูสินะพัด แรงมากเลย แรง พัดแรงมากลมพัดโอ้ นะพัดแรงมาก เนี่ย พัดแรงมากจริงๆนะ พัดเนี่ย โอ้โหนะ เนี่ย พัดอย่างแรง นะฝนตกแน่เลยอย่างเงี้ยพัดแรงนี่เป็นช่วงเวลาที่ มาเองเนี่ยจริงๆก็ ไม่ตั้งใจนะที่จะ ถ่ายทอดสดในวันนี้นะแต่ว่า มันเหนื่อย มันหมดกำลัง เลยต้องมาถ่ายสด นะ ถ่าย ถ่ายสดนะจันทิมสูตร นะ เดี๋ยวต้องมาถ่ายสด เพราะว่า ลมแรงมากนะตอนนี้ เอาละ ก็ มา ต่อเนาะ เอาละนะ สวดมนต์นะ สวดมนต์ จันทิมสูตร สุริยสูตร ลมแรงมากวันนี้ ลมแรง เพราะเวลาประมาณทุ่ม นะเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะที่ ต่างประเทศนะ ก็จะเกิดสุริยุปราคา หมายถึงว่า เกิด พระอาทิตย์ นะถูก ความมืด ความมืด เงาโลกนะบังเป็นวงแหวน ไม่เต็มดวงนะเป็นวงแหวนเพราะว่าเงาโลกเล็ก นะ เอาละ เราก็ นะสวดทั้งมนต์นะ ให้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้น เป็นความสุขความเจริญนะของพวกเรา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จันทิมาสุตา สาวัตถิยังเตนะโคปนะสมเยนะจันติมาเทพุตโตราวนาทิเสนะจันโกติ อาตโคจันติมาเทพุตโตภควันตังอนุตตรมาโนตายังเวลายังมังคาทังอาภาสี นะโมเตพุทธวีรัตถุวิมุตโตทิสัพพติสัมภาทปฏิปโนสมิตัสเมตรนังภวาติ อาตโกภควาจันติมังเดพุตตังอารัมปาราหุงอตริตังคาทายตภาสีตถาคตารันตังจันติมาสนังกโตราหุจันดังปมุจตุพุทธาโลกานุกัมปกาติ อาตโกราหุอาทินโดจันติมังเดพุตตังมุจิตวาตรมานุโป เยนะเวปาจิตติอาทินโดเตนุปาสังกมิอุปาสกิตวาสังวิโคโลวัตชาโตเอกมันตังอัฏฐาสีเอกมันตังทิตังโคราหุอาทินทังเวปาจิตติอาทินโดคาทายตภาสี กิโนสันตรมาโนวาราหุจันดังปมุจติสังวิกรุปวาคัมมากินุพีโตวาติตสิติ สัตตถาเมบะเลมุทธาชีวันโตนาสุขังลาเพพุทธกาธาภิจิโตมิโนเจมุจยจันทิมันติ สุริยสุตาสาวัตถิยังเตนะโคปนะสัมมเยนะสุริโยเทวปุตโตราวนาทิเสนาไกโตโหติ อาตโคสุริโยเทวปุตโตภควันตังอนุตระมาโนตายังเวลายังมังคาทังอาภาสีนะโมเตพุทธวีรัตถุวิพุทโธสิสัพพทิสัพพาทาปาติปโนสิตัตเมสนังภวาติ อาตโกภควาสุริยังเดพุทธังอารัมปาราหุงอาสุริตังคาทายตปาสี ตถาคตนันตังสุริโยตนังกโตราหุสุริยังภมุจสุพุทธาโลกานุกัปปกาโยอันตการเรตามาสิพังกโรเวโรจโนมันดาลิอุกเตโชมาราหุคิริจมันตลิเคปยมาราหุปามุจาสุริยันติ อาตโกราหุอาสุริโยสุริยังเดพุทธังมุจิตวานตรมานุโปเยนะเวปาจิติอาสุริโยเตนุปัสสกมิอุปทุตวาสังวิโคโลวัตชาโตเอกมันตังอัตถาสีเอกมันตังทิตังโคราหุอาสุริตังเวปาจิติ อาทิโตคาทายสปาสีกินุสันตรมาโนวราหุสุริยังมุมุจสีสังวิกรุโปอาคมกินุพีโตวาติตสีติสัตตาเมบะเลมุตตาชีวันโตนาสุขังลาเปพุทธคาทาภิกิโตภิโนเจมุจยสุริยันติ นี่ก็เป็นคาถา ตอนที่สุริยะเทวบุตร ขอให้พระองค์ทรงช่วย ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะดูสิเมฆญาติโยมเห็นไหมฝนตก มาอย่างแรงเลยนะ เนี่ย นะลมพัดอย่างแรงแหละนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ลมพัดน่าตกใจมากลมแรงมาก เอาละต่อไปไหว้พุทธเจ้ายี่แปดองค์กันนะ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสีนัง ตัณหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโส สารนังกโรโลไกโตทีปังกโรชุติงกโร โอนตัญโยชนะปาโมโขมังคโลปุริสาสโพ สุมโนสุมโนทีโรเรวะโตราติวัฒโน โสปิโตคุณสัมปันโนอโนมาตสีชุตโมปะทุโมโลกปัจโจโตนารโทวาราสารถีปาทุตโรสัตตสาโรสุเมโทอปติปุคโลสุชาโตสัพพโลกโคปิยทัสสีนราสโพ อัตตทัสสีการุณิโกธัมมทัสสีตโมรุโท ติตโถสโมโลเกติโถจวัตตังวรุ พุทโธจรโทพุทโธวิสีจานุปโม สิขีสัพไพโตสัทธาเวสภูสุทายโก กาคูสันโธสัตวาโหโกนาคมโนรนันโหกัสสโปทิสัพปโนโคตโมสุญญปุงคโวเตสาหังศิรสาปาเทวันทามิปิสุตเมวาจสามนสาเจวันทาเมเตตถาคเตไสยาสเนตาเนกมเนจังวิสัพพทา ตันหังกระเมธังกระสรนังกระทีปังกระโกนตัญญะ